การจัดการอาชีวศึกษาระบบทวิภาคีคุณภาพสูง สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จากการเปลี่ยนแปลงของโลกเทคโนโลยี การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่สอดคล้องกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรม และสถานประกอบการ จึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะสามารถพัฒนาประเทศสู่ความยั่งยืน การส่งเสริมแนวทางในการยกระดับคุณภาพการจัดการเรียนรู้ระบบทวิภาคีคุณภาพสูง โดยจัดการอาชีวศึกษาใช้พื้นที่เป็นฐาน บูรณาการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในจังหวัด สามารถผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูง ให้สอดคล้องกับความต้องการกำลังคนในจังหวัด พื้นที่ใกล้เคียงและของประเทศ ในวันนี้นักศึกษาต่างมีความมั่นใจในการศึกษาในระบบทวิภาคี เพื่อพัฒนาและต่อยอดทักษะตรงกับความต้องการของภาคอุตสาหกรรม และสถานประกอบการ เสียงตอบรับจากนักศึกษาที่ได้รับโอกาสในการเรียนในระบบทวิภาคี สาขาวิชาต่างๆ
ได้ฝึกทักษะจากครูฝึกในสถานประกอบการที่มีความชำนาญ
เรียนรู้ท้าทายกับเทคโนโลยีที่ทันสมัย
ได้พัฒนาตนเองในด้านการสื่อสารกับผู้รับบริการ
ได้ฝึกจากสถานการณ์จริงๆ ซึ่งต้องมีไหวพริบที่ดี
ทำงานเสมือนเป็นพนักงานของบริษัทจริงค่ะ
ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการเรียนรู้และแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ
ได้เรียนได้ฝึกนอกเหนือจากที่เรียนในวิทยาลัยค่ะ
ท้าทายความสามารถในงานที่ต้องค้นหาสาเหตุแก้ไขค่ะ
ต้องพัฒนาตนเองเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เพราะสถานประกอบการมีระเบียบวินัยครับ
ตื่นเต้นได้พบชาวต่างชาติ ได้สื่อสารภาษาอังกฤษด้วยค่ะ
พี่ๆที่เป็นครูฝึกในสถานประกอบการ เอาใจใส่ให้ความรู้ทางวิชาชีพและการดำเนินชีวิตที่เหมาะสมค่ะ
ได้ฝึกปฏิบัติจากโลกแห่งความเป็นจริง ต้องมีสติและสมาธิในการทำงาน
และมีโอกาสได้ทำงานทันทีค่ะ เพราะสถานประกอบการยินดีรับเข้าเป็นพนักงานประจำค่ะ
ผมได้เรียนรู้การใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับพี่ๆร่วมงานทั้งการทำงานและนอกงานครับ
พี่ๆที่ทำงานสอนงานหลากหลายด้าน ยิ่งได้เรียนรู้ได้ฝึกบ่อยๆชำนาญมากขึ้นครับ
ทำให้ต้องเป็นคนรอบคอบมากขึ้น เพราะเมื่อฝึกอาชีพต้องใช้อุปกรณ์ที่มีราคาสูงค่ะ
ผมเลือกเรียนระบบทวิภาคี เพราะผมได้ฝึกอาชีพในปีที่ 2 ผมสามารถหารายได้ระหว่างเรียนครับ
และผมว่าการเรียนระบบทวิภาคีจะได้ฝึกอาชีพเชิงลึกในสิ่งที่ผมสนใจมากขึ้นกว้างขึ้นครับ
หนูได้ฝึกปฏิบัติจากอาชีพที่ชอบทำให้เติมเต็มความรู้เรื่องใหม่ๆอย่างต่อเนื่องค่ะ
หนูสามารถนำความรู้ทักษะและประสบการณ์ที่ได้จากสถานประกอบการมาใช้เป็นแนวทางในการเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของธุรกิจที่ชุมชนหนูได้ค่ะ
ก้าวแห่งความสำเร็จของการร่วมพลังระหว่างสถานศึกษา หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน เพื่อผลิตและพัฒนากำลังคนของประเทศ สู่ความยั่งยืนต่อไป